สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peachii book สมุดเรื่องเล่า เสี่ยวเสียงจือจะทำยังไงต่อไปในเมื่อชูคงตามมาเกิดแล้ว มาฟังกันต่อค่ะในเจ็ดชาติภพหนึ่งปรารถนา อี พี ที่สี่ คืนนั้นข้าฝันว่าท่านโลกบาลหลี่เทียนอ๋องสะบัดพู่กันด้วยท่าทางตื่นเต้นแล้วฉีกยิ้มเจ้าเล่ห์ใส่ข้า จากนั้นข้าก็ถูกพู่กันจุ่มซีอิ๊วทาถูไปมาบนตัวข้าปัดไปปัดมา นี่คิดจะย่างข้าให้เหมือนเนื้อย่างตามอำเภอใจหรือไง ข้าไม่ยอมหรอก ข้าเลิกผ้าห่มแล้วลุกขึ้นนั่ง ไม่ได้ถ้าข้ายอมแพ้ต่อโชคชะตาแผนการที่วางเอาไว้ย่อมเสียเปล่า ข้าต้องลุกขึ้นสู้เสียแล้ว ข้านิ่งคิดจนหน้านิ้วคิ้วขมวด จะมีวิธีการใดสลัดหลุดเจ้าเด็กชูคงนั้นได้บ้างนะ สิ่งที่ท่านโลกบาลหลี่เขียนเอาไว้ คือมีบุพเพร่วมกันเจ็ดชาติ แต่ว่า ถ้าหากมีชาติใดชาติหนึ่งคนใดคนหนึ่งตายจากไปก่อนแล้วรีบไปเกิดใหม่ เมื่ออีกคนสิ้นอายุไขตายตามมาไปเกิดคนละเวลากับคนที่ตายไปก่อนแล้ว อืม ถ้าเช่นนั้นก็เท่ากับพลัดพรากกันทุกชาตินะสิ พอคิดได้เช่นนั้นข้าก็ตื่นเต้นดีใจเป็นที่สุด คุณหนูแห่งจวนเสนาบดีสามารถอยู่ได้อย่างสุขสบายไม่ต้องทำอะไร ข้าก็ไม่อยากจะฆ่าตัวตายและจบชีวิตที่แสนสุขสบายนี้ เช่นนั้น ลู่ไห่คงที่รักเพื่อความสุขของพวกเราในอีกหกชาติ เจ้าจงตายไปซะ หลังจากใช้เวลาหลายวันวางแผนอย่างรอบคอบข้าก็วิ่งไปจวนแม่ทัพใหญ่อย่างดีอกดีใจ ยามนี้ในห้องไม่มีผู้ใดเป็นโอกาสดีที่จะได้ลงมือ ลู่ไห่คงนอนนิ่งอยู่ในเปล เขาดูดีขึ้นมาก ผิวขาวเนียนนุ่ม ข้าอดไม่ได้จึงเข้าไปเกาะอยู่ข้างเปลแล้วยื่นนิ้วแหย่ปากของเขาเล่น ทว่ากลับกลายเป็นแหย่จนเขาตื่นขึ้นมา เขาก็พลิบตากลมโตมองข้า ในตาใสแจ๋ว เขาร้องเอ้ออ้าเอ้ออ้า แล้วก็เอามือที่เต็มไปด้วยน้ำลายมาคว้าผมเปียเส้นเล็กของข้า โอ๊ย เขาดึงอย่างแรงจนข้าเจ็บหนังศีรษะไปหมด ทำให้นึกถึงเจ้าเด็กหนุ่มร้ายกาจในชุดแดงนั่นขึ้นมาทันใด ข้าพยายามสะกดใจเอื้อมมือไปจับรอบคอของเด็กน้อย สัมผัสได้ถึงความนุ่มนิ่มและเปราะบาง จนทำให้ข้ารู้สึกว่าแทบจะไม่ต้องใช้แรง เขาจ้องมองข้าแววตาบริสุทธิ์ไร้เดียงสา ฮ่า เขาถอนหายใจ นี่ไม่ใช่เจ้าเด็กหนุ่มผิวด้านหนังหนาคนนั้น เขายิ้มให้ข้าเช่นนี้ ไหนเลยจะรู้เจตนาที่ข้าจับคอเขาไว้ มือน้อยๆนั้นปล่อยหางเปียแล้วหันมาคว้ามือของข้าแทน หลังจากนั้นเขาก็เอานิ้วข้าเข้าไปในปาก ดูดเหมือนกับเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขที่สุด เขาเตะขาอย่างตื่นเต้นดีใจ เจ้าเด็กบ้า อย่ามาทำตัวอย่างนี้นะ แล้วจะให้พี่สาวอย่างข้าลงมือได้อย่างไรกันนี่ ขณะที่ใจข้ากำลังขัดแย้งกันอยู่นั้น ทันใดประตูก็เปิดออก แม่นมและเหล่าสาวใช้ของโจรแม่ทัพใหญ่กลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาด้านใน อ้าว บุตรสาวของท่านเสนาบดี เหตุใดถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะเจ้าคะ ข้า ข้า เออ คือ ข้า ข้ามาดูสามีตัวน้อยของข้า ทุกคนหัวเราะขึ้นทันใด แม่นมโผล่ขึ้นว่า ดีจริง พวกเรากำลังจะพาคุณชายน้อยไปอาบน้ำ คุณหนูส่งจะอยู่ด้วยหรือไม่เจ้าคะ ไม่ ไม่ล่ะ ข้า ข้าจะไปแล้ว ข้าว่าพร้อมชักมือกลับ ลู่ไห่คงก็ส่งเสียงเอะอะอีอาโวยวายขึ้นทันใด ข้าขึงตาใส่เขา เพียงครู่เดียวเขาก็เริ่มร้องไห้เสียงดัง น้ำตาไหลพราก ข้าตกใจ บนสวรรค์ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตใดร้องไห้ได้น่าเวทนาเช่นนี้มาก่อน จิตใต้สำนึกบอกให้ข้าเอานิ้วใส่กลับเข้าไปในปากของเขา พอนิ้วเข้าปากเขาก็เงียบลงทันใด ซ้ำยังทำปากจุ๊บจับ ดูดนิ้วข้าด้วยใบหน้าเปี่ยมสุข ดีเลย คุณชายน้อยไม่อยากแยกจากคุณหนูส่งแล้ว ข้าหน้าบึ้งใส่เหล่าแม่นม จากนั้นข้าก็ถูกบังคับให้ดูลู่ไห่คงเปลือยกายอาบน้ำ ข้าไม่ได้รู้สึกว่างดงามเย้ายวนแต่อย่างใด ความรู้สึกของข้านั้นเหมือนเห็นท่านป้ากำลังล้างหนังหมู นวดไปนวดมา ถูกก้อนขาวๆนุ่มๆ อย่างมีความสุขก็เท่านั้นเอง ไม่ว่าอย่างไร ข้าก็เสียโอกาสอันดีที่จะกำจัดลู่ไห่คงไปแล้วครั้งหนึ่ง เพราะข้าใจอ่อน ไม่เป็นไร ข้าจะต้องลองอีกครั้งหน้า จากนั้นข้าก็ไปที่จวนแม่ทัพประจำ แต่แม่นมและสาวใช้อยู่ข้างกายเขาตลอด ข้าก็เลยหาโอกาสไม่ได้สักที ฮ่า ไม่เป็นไร รอให้เขาโตอีกหน่อย แล้วค่อยหาโอกาสตอนไปเล่นด้วยกัน ข้าคิดวางแผนอย่างใจเย็น ไปไปมามาแผนการที่ข้าคิดเอาไว้ ก็เนิ่นนานมาจนถึงห้าปี ทุกครั้งที่ไม่สบโอกาส ข้าจะมองลู่ไห่คงจนตาเขียว หูหยินกับท่านแม่ทัพใหญ่เห็นดังนั้น กลับเข้าใจผิด ล้อเขาว่า เด็กน้อย เจ้าหลงเสน่ห์ไห่คงแล้วใช่หรือไม่ ว่างเมื่อไรจึงมาหาเขาเสมอ ไม่ต้องร้อนใจไป พวกเจ้ายังมีเวลาอยู่ร่วมกันชั่วชีวิตใช่ไหมหูหยิน <laughs> ชั่วชีวิตเหรอ ยาวนานอะไรปานนั้น หากข้าเพียรพยายามทุกวัน ต้องกำจัดเขาได้ในเร็ววันอย่างแน่นอน แต่แผนการนั้นก็ยังคงอยู่ในใจข้า จนกระทั่งข้าอายุได้สิบขวบ ยามนั้นข้าซุกซนอย่างร้ายกาจ ท่านพ่อคงสิ้นหวังกับข้าจึงปล่อยตามใจไม่ได้สนใจอะไรข้าเท่าไหร่ วันนั้นเป็นวันเกิดครบรอบห้าขวบของลู่ไห่คง ในที่สุดข้าก็คิดวิธีหลอกล่อพวกแม่นมกับสาวใช้ พาลู่ไห่คงออกมาจากจวนแม่ทัพได้สำเร็จ ข้าคิดได้ว่าคงไม่มีโอกาสลงมือภายในจวนแน่ แต่ถ้าออกไปข้างนอกน่าจะมีโอกาสมากกว่า อย่างเช่น ลื่นตกลงไปในแม่น้ำเพราะกิ่งไม้หักลงมา หรือไม่ก็สร้างสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดให้เกิดขึ้น ข้าถูมืออย่างไม้มั่น ขณะที่ลู่ไห่คงตามติดอยู่ข้างกายข้าตลอด เว้นเสีย พวกเรากลับกันเถอะ ท่านพ่อบอกว่าข้างนอกคนมากไม่ปลอดภัย เจ้าเด็กนี่ถูกเลี้ยงดูให้อยู่ในระเบียบตั้งแต่เล็กแต่น้อย ออกจากบ้านทีก็มีคนติดตามกลุ่มใหญ่ไม่เคยปลอมตัวออกข้างนอกเพียงลำพังละสิ พอเห็นผู้คนมากมายในตลาดก็เลยเกรงทำอะไรไม่ถูก เขาไม่ได้สนใจเขา เพราะกำลังมองหาสถานที่ว่าจะมีที่ใดบ้างที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้อย่างไม่มีพิรุธ ลู่ไห่คงก็ดึงแขนเสื้อข้าอย่างกระวนกระวาย เว้นเสียง กลับเถอะ เงียบนะ เขาหุบปากอย่างเชื่อฟังแล้วมองไปรอบๆด้วยอาการกระสับกระส่าย เว้นเสียง เขาเรียกข้าด้วยน้ำเสียงน่าสงสารแล้วยื่นมือมาหา จูงมือ ข้าจูงมือเขาอย่างไม่คิดอะไร จู่ๆความคิดบางอย่างก็สว่างวาบขึ้นมาในหัวข้า นี่เจ้าอยากไปวัดฐานเจ้อหรือไม่ วัดนั้นอยู่ใกล้เขตชานเมือง คนผ่านไปมาน้อย ทางขึ้นเขาก็ทั้งเล็กและแคบ ถ้าเจ้าเด็กนี่ปีนขึ้นไปก็อาจจะตกลงมาได้ง่ายๆ เขาทำท่าคิดอยู่นิดนึง แล้วก็พูดว่า ไกลเกินไป ไม่ปลอดภัย ไม่เห็นเป็นไร พวกเราไปไม่นาน เดี๋ยวก็กลับมาแล้ว เขายังคงส่ายหน้าดึงดัน ข้าแกล้งทำท่าคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ถอนใจ ฮ่า วันนี้วันเกิดเจ้า ข้าอยากไปขอยันป้องกันตัวให้ ได้ยินว่าผ้ายันที่วัดฐานเจ้อศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ข้าปล่อยมือเขาและทำหน้าผิดหวัง ฮะ เจ้าไม่อยากไปก็ไม่เป็นไร เว้นเสียง เขาออกอาการว้าวุ่นใจ รีบคว้ามือข้าเอาไว้ ทำท่าลังเลอยู่นิดหนึ่ง ก็ได้ เราไปกัน สีหน้าผิดหวังของข้าหายวับในฉับพลัน ชูคงเอ๋ยชูคง เจ้าอย่าโทษว่าข้าไร้หัวใจเลย วิธีนี้นับว่าดีต่อทั้งตัวข้าและตัวเจ้ามากที่สุด อย่ามาถามว่าทำไมข้าไม่ตายเสียเอง ก็เพราะการลงมือกับตัวเองนั้น มันแสนจะยากนะสิ แล้วข้าก็เป็นคนใจไม่แข็งเอาเสียด้วย ทางไปวัดฐานเจ้อต้องผ่านย่านการค้าของเมืองหลวง ลู่ไห่คงไม่เคยมาที่นี่ เห็นอะไรก็ทำท่าสนอกสนใจไปเสียหมด เว้นเสียง นั่นอะไร ข้ามองตามที่เขาชี้ พันแบะปาก ถังหูลู่ เป็นพวกผลไม้ต่างๆเคลือบน้ำตาล ทั้งแข็งทั้งหวาน ไม่เห็นอร่อยแม้แต่น้อย แต่ลู่ไห่คงกลับทำตาเป็นประกาย ของกินเหรอ ข้าคิดว่านี่เป็นอาหารมื้อสุดท้ายของเขาแล้ว ข้าเองก็ไม่ควรขี้เหนียวกับเงินซื้อถังหูลู่แค่อีแปะเดียว จึงล้วงถุงเงินที่ตัวเองเก็บออมออกมา เลือกหยิบเหรียญเงินหนึ่งอีแปะ ก่อนจะเดินด้วยความกระหยิ่มใจไปหาคนขายถังหูลู่ แต่จู่ๆก็มีคนมาเดินชนข้าอย่างแรง จนทำให้ข้าหกล้มลงกับพื้น ลู่ไห่คงที่อยู่ด้านข้างตกใจ รีบเข้ามาประคองข้า เขาร่นลานร้องถามอย่างวุ่นวาย เว้นเสียง เจ็บหรือไม่ เจ็บตรงไหน ข้าสั่นศีรษะ พอได้สติคืนมาก็พบว่าถุงเงินในมือหายไปอย่างไร้ร่องรอย นั่น นั่นเป็นเงินที่ข้าเก็บออมอย่างยากลำบาก คิดจะแย่งไปง่ายๆอย่างนั้นหรือ นี่มันน่ารังเกียจยิ่งกว่าชูคงทำลายพัดใบกลมของข้าเสียอีก เจ้าบ้าเอ้ย ข้าลุกขึ้นยืนร้องตะโกนเสียงดัง เจ้าหัวขโมยหยุดเดี๋ยวนี้นะ จากนั้นก็ออกวิ่งไล่ตามหัวขโมยไปโดยไม่ได้สนใจลู่ไห่คงที่วิ่งตามมาว่าจะตามทันหรือไม่ เจ้าหัวขโมยที่วิ่งอยู่ด้านหน้าคิดไม่ถึงว่าข้าที่เป็นเด็กผู้หญิงเพียงอายุสิบกว่าขวบจะกล้าวิ่งไล่ตามเขา จึงเร่งฝีเท้าเต็มเหยียด วิ่งชนผู้คนที่อยู่ด้านหน้าจนล้มคว่ำขมำหงายหมูหมากาไก่กระเจิดกระเจิง แต่ข้าได้เปรียบกว่าที่ร่างเล็กมุดซ้ายมุดขวาครู่เดียวก็ตามเขาทัน แม้ข้าจะลงมาเกิดใหม่ไม่มีอิทธิฤทธิ์อะไรแต่เพลงหมัดมวยข้ายังแต่เพลงหมัดมวยข้าก็ยังพอจำได้อยู่ จะจัดการกับเจ้าโจรกระจอกคนนี้ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย อีกฝ่ายเป็นชายวัยกลางคนรูปร่างใหญ่กว่าข้าไม่น้อย ดังนั้นขณะที่วิ่งไล่ตามเขาข้าจึงฉวยเอาไม้นวดแป้งจากแผงของริมทางติดมาด้วย พออยู่ห่างจากเจ้าหัวขโมยประมาณสองก้าวข้าก็ฟาดไม้นวดแป้งไปตรงจุดสำคัญกลางเป้าของเขาเสียงดังโป๊ะเจ้าหัวขโมยคลางหญิงเสียงหลงหลังจากนั้นก็ลงไปนอนกองกับพื้นพร้อมกับกุมเป้าขดตัวงอเหมือนกุ้ง ข้ายังไม่รามือกระโดดขึ้นไปกระทืบบนร่างเขาเต็มแรงเจ้าหัวขโมยน้ำลายฟูมปาก หมดสติไปตรงนั้น ข้าโยนไม้นวดแป้งทิ้งแล้วเข้าไปค้นถุงเงินในกระเป๋าเสื้อของเจ้าหัวขโมย ฮะ นี่คือผลของการกล้ามาแย่งเงินของข้า พอนับเหรียญในถุงเงินว่าครบเรียบร้อยไม่ขาดไม่เกินแม้แต่เหรียญเดียวข้าก็หัวเราะพอใจ <laughs> ลู่ไห่คงพวกเราไปซื้อถังหูลู่กันเถอะ เสียงเงียบไม่ตอบคำทำให้ข้าเอะใจ เมื่อมองไปรอบข้างก็มีแต่คนแปลกหน้า แล้วแล้วลู่ไห่คงล่ะ ลู่ไห่คงอยู่ที่ไหน หวินเสียงเอ้ยหวินเสียงห่วงเงินมากกว่าห่วงคน ลู่ไห่คงหายไปแล้วจะตามตัวเจอไหมมาตามกันต่อใน อี พี หน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามกันในวันนี้และพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ